ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนกลายเป็นอีกหนึ่งทีมดังจากยุโรปที่ให้ความสนใจที่จะคว้าตัวยูริ ติเลอมองกองกลางตัวเก่งของทัพเลสเตอร์ซิตี้แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมทัพ มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติเบลเยียมรายนี้ทำผลงานเยี่ยมในถิ่น King Power Stadium ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากเหล่าทีมดังทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์เซโลนาและล่าสุดมีการเปิดเผยว่าเรอัลมาดริดกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อคว้าตัวกองกลางรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าติเลอมองมีสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงปี 2023 โดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวลงเล่นให้กับทัพจิ้งจอกสีน้ำเงินในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 3 นัดซัดไป 1 ประตู ลุคโทมัสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้ประเดิมสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษชุด U21 เป็นนัดแรกในเกมยูฟ่ายูโรเปียน U21 แชมเปี้ยนชิพรอบคัดเลือกและช่วยทีมสิงโตคำรามชุดเล็กเปิดบ้านเอาชนะโคโซโวชุด U21 ไปได้ 2-0 โดยทีมชาติอังกฤษได้ประตูจากริอานบรูสเตอร์และโคพาลเมอร์ ด้านแคสเปอร์ชไมเคิลลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเดนมาร์กเป็นนัดที่ 74 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม F และช่วยเก็บคลีนชีทให้ทีมโคนมเปิดบ้านถล่มอิสราเอลไป 5-0 ทั้งนี้เดนมาร์กทำสถิติเก็บชัยชนะได้ 6 เกมรวดมี 18 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F ยิงไป 22 ประตูและไม่เคยเสียประตูให้กับคู่แข่งเลย ด้านชากราโซยุนซูออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติตุรกีแต่โดนไล่ออกจากสนามในนาทีที่ 44 เนื่องจากโดนใบเหลืองที่ 2 ของเกมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม G ที่บุกไปพ่ายฮอลแลนด์ 1-6 ทำให้แข่งไป 6 นัดตุรกีมี 11 คะแนนรั้งอันดับ 3 ของกลุ่ม แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมส่งสกอตต์คาร์สันผู้รักษาประตูมือ 3 ของทีมลงเฝ้าเสาในศึกพรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ซิตี้วันเสาร์นี้ ฟีฟ่ามีคำสั่งแบนนักเตะทีมชาติบราซิลในศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กันยาเนื่องจากสโมสรปฏิเสธที่จะปล่อยนักเตะกลับรับใช้ชาติเนื่องจากอเมริกาใต้อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงของรัฐบาลอังกฤษ นั่นเท่ากับว่าสโมสรอย่างลิเวอร์พูล เชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลีดยูไนเต็ดที่มีนักเตะทีมชาติบราซิลอยู่ในทีมจะหมดสิทธิ์ใช้บริการนักเตะกลุ่มนี้ในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ นั่นทำให้แมนซิตี้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเพราะพวกเขาก็ไม่สามารถใช้งานแซคสเตเฟนผู้รักษาประตูมือ 2 ที่ติดโควิด -19 ได้ หวยจึงไปออกที่สกอตต์คาร์สันในด่านมือ 3 วัย 36 ที่ได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปแค่ 2 เกมตลอด 10 ปีที่ผ่านมาทันทีส่วนในด่านสำรองนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอลาคงจะดันดาวรุ่งอย่างจอร์จแม็กนามาร่าหรือมิกกี้ฟานซาร์ขึ้นมาแทน แอบบี้แม็กมานัสปากำลังจิ้งจอกสาวยอมรับว่าผลการแข่งขันไม่เป็นไปอย่างที่คาด หลังพ่ายให้กับแอสตันวิลล่า1-2 ทั้งที่ออกนำไปก่อนในศึก FA Women's Super League โดยพลาดท่าเสีย 2 ประตูในช่วง 60 วินาที ซึ่งเธอมองว่าโดยรวมทีมเล่นได้ดีแล้วในเกมนี้ ในครึ่งหลังเรามีช่วงเวลาที่เล่นได้แย่ในเวลา 60 วินาที และมันทำให้เราต้องชดเชยด้วยการเสีย 2 ประตูในการเล่นบนลีกสูงสุด คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้ คู่แข่งจะลงโทษคุณ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ ฉันรู้สึกว่าแผนการเล่นของเราในเกมนี้ทำได้ดี โดยเฉพาะในครึ่งแรกเรากดดันได้ เราเล่นได้อย่างดุดัน เรารู้ว่าพวกเขาจะเล่นแบบไหน และมันได้ผลใน 45 นาทีแรก ครึ่งหลังเราพลาดในช่วงเวลา 60 วินาที มันทำให้เราต้องเสีย 3 คะแนนไป ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง โค้ชรู้ดีว่าการทุ่มเทตลอด 85 นาที เล่นด้วยหัวใจ ด้วยสปิริตเพื่อเกมการแข่งขันมันยังไม่พอ แต่ก็หวังว่าเราจะเดินหน้าต่อไปได้ในเกมวันอาทิตย์นี้ เรามีเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันเป็นอีกหนึ่งเกมใหญ่ และเราต้องการ 3 คะแนน เราต้องการเป็นทีมที่กำลังไต่อันดับให้สูงในลีก เราไม่ต้องการมี0 คะแนน